กราบอรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ ท่านสาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดศรีดอนมูล ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะครับ กระผมธีรยุทธนิลมูล ผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ผู้ดูแลออกแบบตกแต่งพระวิหารหลวงหลวงพ่อเพชร อุดมทรัพย์สมปรารถนานะครับ วันนี้พาทุกท่านมายืนอยู่ด้านหน้านะครับของพระวิหารหลวงหลังนี้นะครับ ตอนนี้นะครับก็เข้าสู่เทศกาลเข้าพรรษาแล้วนะครับ ก็เห็นได้ว่า background ฉากหลังของเราในส่วนของหน้าพระวิหารก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาบ้าง เป็นเครื่องหมายว่าพระสงฆ์จะต้องเริ่มอยู่จำพรรษากันยังอาวาสไม่เดินทางไปที่ไหนแล้วนะครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับมาอยู่ด้านหน้าของพระวิหารหลวงแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะได้บอกเล่าความเป็นมาแล้วก็อธิบายนะครับ เพราะว่าเรามีการได้นำเอาแบบร่างนะครับ ซึ่งเป็นแบบร่างที่จะใช้เป็นต้นแบบในการสลักดุลให้กับนายช่างนะครับ เพื่อที่จะได้นำมาติดตั้งบริเวณ สิ่งที่เรียกว่าฝาย้อยนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องคำว่าฝาย้อยคืออะไร เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับว่าโครงสร้างของพระวิหารของล้านนานั้นเดิมทีแล้วนะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่าซดนะครับซดคือจำนวนชั้นของช่อฟ้า ตามปกตินะครับจะมี ด้านหน้า 3 ซดด้านหลัง 2 ซดนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบมาตรฐานของวิหารแบบล้านนานะครับ แต่ด้วยความเป็นพระวิหารหลวงนะครับของวัดศรีดอนมูลของเรานะครับ มีการเพิ่มซดหลังคานะครับ ด้านหน้าจะเห็นได้ว่ามีจำนวนช่อฟ้าถึง 5 ชุดด้วยกันเรียกว่า 5 ซดนะครับทำให้เกิดโครงสร้างนะครับทางด้านสถาปัตยกรรมที่จะมีห้องยื่นขึ้นมาด้านหน้า ให้ประโยชน์ทางด้านการใช้สอยพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ อาคารโถงด้านหน้าส่วนนี้นะครับมีฝาซึ่ง ปิดลงมาเนี่ยไม่เต็มฝานะครับ จะเห็นว่าลงมาครึ่งหนึ่ง ส่วนนี้ทางล้านนาเราเรียกกันว่าฝาย้อยนะครับ และตรงตำแหน่งความเป็นฝาย้อยนี่เองนะครับ จะเป็นส่วนที่เราจะได้ใช้งานประดับตกแต่งด้วยงานเทคนิคบุดุลโลหะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับทางพุทธประวัติ แต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครนำเสนอมาก่อนนะครับ จะเป็นการนำเสนอที่นี่ที่แรกนะครับ ในเรียกว่าประวัติศาสตร์ของล้านนาหรือตลอดจนถึงของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ชิ้นงานนี้นะครับชื่อว่าปัญจโกลาหลนะครับ ซึ่งจะได้สลักดุลแล้วก็นำมาติดตั้งทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านทิศเหนือแล้วก็ทางด้านทิศใต้นะครับ ทั้งสองฝั่งของฝาย้อยแห่งนี้นะครับ เราจะไปชมบรรยากาศนะครับ ในตอนที่ผมนะครับธีรยุทธ์นะครับได้นำเสนอแบบร่างให้กับท่านพระครูบาน้อยเตชะปัญโยนะครับ ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูล เพื่อจะได้พิจารณาแบบร่วมกันครับ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศภายในด้วยกันนะครับ ว่ามีการนำเสนออย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ทุกท่านฟังครับผมเรียนเชิญตามผมมานะครับ กราบนมัสการพระครูบาน้อยเตชะปัญโยเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลนะครับ และกราบสวัสดีท่านสาธุชนทุกท่านนะครับ วันนี้ครับผมธีรยุทธนิลมูลครับผู้เชี่ยวชาญพิเศษทางด้านศิลปะวัฒนธรรม ผู้ดูแลการตกแต่งพระวิหารหลวงรวมใจสามัคคีธรรมแห่งนี้นะครับ จะได้มานำเสนอเรื่องราวที่เราจะได้ใช้เป็นงานภาพร่างนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปเป็นต้นแบบให้กับสลาในการตกแต่งเป็นงานเทคนิคบุดุลนะครับ วันนี้ครับขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของปัญจโกลาหลนะครับ เรื่องราวปัญจโกลาหลคือการโกลาหลของเหล่าเทวดาที่เกิดขึ้นบนสวงสวรรค์นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับไปปรากฏอยู่ในเรื่องราวของพระสุตตันตปิฎกนะครับในหมวดสำคัญซึ่งจะถูกขยายความออกมานะครับ เป็นเรื่องราวในอรรถกถานะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้ง 5 เหตุการณ์นะครับคำว่า 5 นี้หมายถึงว่าปัญจนะครับ ปัญจนี่คือเป็นจำนวนเรียกของเลข5นะครับ โกลาหลนี่หมายถึงเรื่องราวที่เทวดามาแสดงการอื้ออึงกันสรรเสริญแซ่ซ้อง หรือเกิดความไม่เป็นปกติในหมู่เทพต่างๆ มีทั้งหมด 5 เหตุการณ์นะครับ เริ่มต้นปฐมเหตุนะครับที่เกิดการปัญจโกลาหลนี้นะครับ เกิดมาจากท่านอสิตดาบสนะครับ เป็นพระอาจารย์นะครับของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะครับ สมัยที่ท่านยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะครั้งนั้นนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะยังไม่เสด็จประสูติการนะครับ ท่านพระอสิตดาบสนะครับให้ขึ้นมาปลีกวิเวกนะครับ เรียกว่าจำพรรษาปลีกวิเวกแบบโยคีสมัยนั้นนะครับ บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ปรากฏว่าท่านได้พบเห็นนะครับ เหล่าเทวดาทั้งหลาย ได้แสดงอาการตื่นเต้นดีใจออกมาฟ้อนรำโห่ร้องนะครับ ยิ่งใหญ่กว่าครั้งเมื่อเทวาสุรสงคราม หรือตอนที่เทวดาทำสงครามกับอสูรแล้วเทวดาเป็นผู้มีชัยชนะนะครับ พระอินทร์ได้ตอบคำถามครับว่าเหตุการณ์ที่เทวดาออกมาแสดงอาการอึงอนดีใจนี้นะครับ มีเหตุมาจากที่ว่าจะมีผู้มีบุญนะครับ เป็นพระบรมโพธิสัตว์จะได้ลงเสด็จลงไป มีประสูติการนะครับ แล้วก็จะได้บำเพ็ญบารมีต่อให้ยิ่งยวดขึ้นไปนะครับ ดังนั้นแล้วท่านอสิตาดบสจึงได้จรลีนะครับ จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยลงมายังโลกมนุษย์พอดี ช่วงนั้นเป็นเหตุการณ์นะครับ ห่างกันได้ 7 วันพอดี ก็จะเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าของเราเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ทรงมีพระประสูติการพอดีนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับ จะไปเกี่ยวโยงกับเรื่องราวที่เป็นโกลาหลส่วนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพุทธโกลาหล เดี๋ยวผมจะขอขยักไว้ก่อนนะครับ จะขอไล่ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ที่จะเป็นเรื่องราวนะครับหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของกัปปะโกลาหลนะครับ กัปปะโกลาหลคือเรื่องราวของการปั่นป่วนนะครับวุ่นวายโอลหม่านโกลาหลตลอดทั้งกัปซึ่งเทวดาเหล่านั้นจะแสดงกายออกมาโดยการออกมาฟ้อนรำสยายผมและนุ่งผ้าแดง ในขณะที่ฟ้อนรำไปนั้นก็จะร้องไห้ไปด้วยนะครับ เกิดความอัศจรรย์ใจให้แก่มนุษย์ต่างๆทำให้นะครับมนุษย์เนี่ยเกิดข้อสงสัยว่าจะเกิดเหตุการณ์นิมิตดีหรือร้ายใดขึ้น เทวดาท่านจะบอกว่าให้มนุษย์นะครับจงได้เร่งกระทำบุญกุศลเพื่อจะได้ ข้ามผ่านนะครับในเรื่องราวของการที่จะโลกนี้จะวินาศหรือกลับจะนิวินาศไปนะครับด้วยการที่เร่งทำบุญกุศลจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นพรหมนะครับอันนี้เป็นที่มาของ โกลาหลอันแรกคือกัปปะโกลาหลอันที่สองนะครับเป็นเรื่องราวของจักรวรรดิโกลาหลคือเหล่าเทวดานะครับจะรู้ว่ามีผู้มีบุญนะครับจะได้ลงมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในโลกนี้ก็ดังเช่นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับหากท่านไม่ทรง เสด็จออกผนวด อีก7วันนะครับท่านก็จะได้ขึ้นเป็นพระบรมจักรพรรดิของโลกนี้นะครับตามคำทูลเชิญของพญามารเพียงแต่ว่าท่านเลือกที่จะไป ผนวดนะครับเพื่อที่จะได้เป็นพระบรมศาสดานะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่2เรียกว่าจักรวรรดิโกลาหลเหตุการณ์ที่3นะครับคือเรื่องของพุทธโกลาหลนะครับพุทธโกลาหลก็เกิดขึ้นนะครับจากการที่พระบรมโพธิสัตว์นะครับคือเทวดาสันตดุสิตที่ท่านมีปัญจบุพนิมิตนะครับเมื่อจะหมดบุญจากสวรรค์นั้นลงมาจุติยังโลกมนุษย์นะครับเพื่อที่จะมาสั่งสมบุญบารมีจะมาเสวยชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือจะมาเสวยบารมีต่อนะครับเป็นพระพุทธเจ้าจุดนี้เองครับที่พระบรมโพธิสัตว์นะครับสันตดุสิตท่านได้เลือกเส้นทางที่จะออกผนวดนะครับแล้วก็สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านะครับตรงนี้เป็นเรื่องราวของการที่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกเป็นเหตุการณ์โกลาหลอันดับที่3ที่ทำให้เทวดาออกมาแสดงอาการกันนะครับเป็นการอื้ออึงและก็สรรเสริญนะครับจะเห็นเป็นรูปลักษณะของการทำเป็นรูปสันตดุสิตนะครับประทับอยู่ในวิมานซึ่งกำลังจะถึงแก่การจุตินั่นเอง โกลาหลที่4นะครับเป็นมังคละโกลาหลหรือมงคลโกลาหลนะครับหลังจากที่พระเจ้าทรงผนวดแล้วตรัสรู้แล้วนะครับมีความสงสัยกันระดับของจักรวาลนะครับนับไปเป็นหมื่นจักรวาลโลกธาตุเลยทีเดียวที่อาจจะตั้งข้อสงสัยกันว่าสิ่งใดเป็นมงคลที่สุดของจักรวาลนี้นะครับ บ้างก็ว่าการได้ยินได้ฟังนะครับเป็นมงคลแต่ขณะเดียวกันถ้าได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ไม่ดีไม่งามก็ถือว่าจะเป็นไม่เป็นมงคลบ้างก็ว่ามีวัวนะครับการมีวัวเป็นมงคลแต่ขณะเดียวกันการเสียวัวไปก็เป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลจึงเกิดการโต้เถียงกันระดับจักรวาลนะครับลุกลามไปทั่วจนถึงทุกสวรรค์ทุกชั้นฟ้าตลอดจนถึงชั้นพรหมนะครับไม่มีผู้ใดที่จะให้คำตอบได้นะครับเทวดาเหล่านั้นจึงได้ประชุมร่วมกันมาหาคำตอบจากมหาบัณฑิตก็คือพระพุทธเจ้านะครับเป็นการกล่าวถามพระพุทธเจ้าในหัวข้อธรรมว่าสิ่งใดเป็นมงคลพระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสมหามงคลสูตรมี38ประการนะครับดังนั้นเราเห็นว่าความสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อชาวพุทธเราจะมีพิธีการมงคลสำคัญในทางศาสนานะครับเราจะเจริญพระพุทธมนต์มีการจุดเทียนนะครับเพื่อที่จะได้นิมนต์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พระแล้วสุดท้ายคือโมเนยโกลาหลเป็นโกลาหลลำดับที่5ครับ ท่านอสิตดาบสนะครับท่านทราบว่าท่านเองเนี่ยจะมีอายุอยู่ไม่ถึงในสมัยที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ท่านจึงลงมาอย่างโลกมนุษย์แล้วมาสั่งสอนบอกให้กับหลานของท่านคือพระ นาลกะนะครับ สมัยนั้นเป็นกุมารอยู่ยังไม่ได้บวชเป็นพระ ท่านได้มาสั่งสอนว่า เมื่อใดที่พระพุทธเจ้าของเราเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยออกบวชให้พระนาลกะเนี่ยออกบวชตามนะครับ หลังจากที่ออกบวชตามแล้วเนี่ยให้เข้าไปขอปฏิปทาในการปฏิบัติกับพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อท่านตรัสรู้แล้ว พระนาลกะก็รับคำนะครับ โดยการที่ออกบวชตามแล้วก็เข้าไปกราบพระพุทธเจ้าในตอนที่ท่านตรัสรู้แล้วนะครับ เพื่อขอแนวทางในการปฏิบัติ ท่านพระนาลกะครับท่าน สมาทานปฏิปทาในการปฏิบัติแบบโมเนยะ โมเนยะคือการปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแค่ครั้งเดียว เช่น จะบิณฑบาตนะครับ จะบิณฑบาตแค่บ้านเดียวไม่ซ้ำบ้านนะครับ หรือจะนอนก็จะนอนไม่ซ้ำที่นะครับ จะเดินไปที่ไหนแล้วแต่จะไม่ย้อนกลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นแล้วการที่ท่านนะครับได้ทำอะไรเพียงครั้งเดียว ตลอดจนถึงการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เข้าไปกราบขอแนวทางปฏิปทาต่อพระพุทธเจ้า ท่านก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพียงแค่ครั้งเดียว และท่านก็ปฏิบัติจนบรรลุพระอรหันต์เหตุการณ์นี้เป็นสิ่งที่ทำได้ยากครับ เป็นสิ่งที่เทวดาทางนั้นสรรเสริญจึงได้ออกมาแสดงอาการโกลาหลนะครับ อันนี้เป็น เนื้อความโดยรวมของการที่ได้นำเอามาเป็นเรื่องราวในการออกแบบนะครับ เรื่องปัญจโกลาหล และความสำคัญของปัญจโกลาหลนี้เองนะครับ ที่ทาง ตัวผมเองนะครับเล็งเห็นความสำคัญจึงได้ใช้เป็นหัวข้อดุษฎีนิพนธ์นะครับ ในการทำดุษฎีนิพนธ์ระดับปริญญาเอกนะครับในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสาขาพุทธศิลป์ด้วย ซึ่งวิหารวัดศรีดอนมูลของเรานะครับ ในพระวิหารหลวงแห่งนี้นะครับ เราจะใช้งานปัญจโกลาหลเนี่ยประดับอยู่ที่ฝาย้อยทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านทางด้านทิศเหนือและทางด้านทิศใต้ ด้วยเนื้อเรื่องเนื้อความที่ได้กล่าวมา เพื่อให้เน้นย้ำถึงความสำคัญและก็เรื่องราวสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งยังไม่มีที่ใดทำมาก่อนนะครับ จึงได้กราบนมัสการเรียนท่านพระครูบาน้อยเตชะปัญโยนะครับ เจ้าอาวาสอารามอธิปติของวัดศรีดอนมูลได้มาด้วยช่วยพิจารณานะครับ ได้มี คำวินิจฉัยนะครับว่าจะมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็ดังที่เราได้เห็นกันผ่านในคลิปวิดีโอไปนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมธีรยุทธ์เองนะครับ เป็นผู้ที่ได้ดำเนินการนะครับออกแบบตกแต่งมา ก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ทั้งผลงานทางด้านศิลปะนะครับทำให้เกิดชิ้นงานทางด้านศิลปะที่งดงามเป็นเพชรน้ำหนึ่งของวงการศิลปะ ในศิลปะล้านนาร่วมสมัยของเรา ตลอดจนถึงเป็นผู้ที่มีบุญนะครับ มีบุญในการที่มีส่วนร่วม ตกแต่งพัฒนาให้พระวิหารหลวงแห่งนี้นะครับสำเร็จดังปฏิปทาของพระครูบาน้อย เราคาดกันว่านะครับอีกประมาณ 3-4 ปีนะครับ ชิ้นงานทั้งหมดก็จะสำเร็จนะครับดังที่เราตั้งใจหมายไว้ ก็ยังจะขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ท่านผู้มีศรัทธาท่านใดประสงค์ที่อยากจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็สามารถเข้ามานะครับ แจ้งจำนงความเป็นเจ้าภาพได้ตลอดจนถึงนะครับ มาเยี่ยมชมมาดูความคืบหน้าครับทางพระวิหารหลวงวัดศรีดอนมูลของเรานะครับ วันนี้ครับผมธีรยุทธ์ครับใช้เวลาไปพอสมควรแล้วกับการอธิบายเรื่องราว สิ่งมงคลดีงามที่จะเกิดขึ้นในเรื่องราวที่เราจะได้ดำเนินการต่อไปเรื่องราวของปัญจโกลาหล ก็จะต้องขอจากลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไปดำเนินการต่อนะครับ ให้เกิดความสำเร็จดังที่ ตั้งใจหมายไว้ ขอกราบลาทุกท่านณโอกาสนี้นะครับ ด้วยคำว่าสวัสดีครับ